เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้มาทางไหนแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับ yaya อีกแล้วนะคะ และตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาอยู่ที่ไร่ ซึ่งวันนี้ค่ะ yaya ตั้งใจว่าจะมาเก็บผักคะน้าของพี่มั่วไปกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ที่ไร่ของพี่จงด้วยนะคะ ว่ามีหรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็จะหักมากินด้วยเลยนะคะ แต่ว่า yaya มาถึงก็ไม่เห็นพี่มั่วไม่เห็นพี่สะใภ้แล้วนะคะ เขาน่าจะตัดผักเสร็จแล้วก็เอาไปส่งแล้วก็กลับบ้านกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปตัดดีกว่าค่ะ ก่อนที่พี่มั่วกับพี่สะใภ้จะมาเห็นนะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะ yaya บอกพี่มั่วไว้แล้วนะคะว่า จะขอมาเก็บผักคะน้าไปกินนิดหน่อยนะคะ พี่มั่วก็บอกว่าถ้าจะกินก็ไปเก็บเองได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเก็บผักเนี่ย yaya จะเดินทางไปที่ไร่ของพี่จงนะคะ ไปหาหน่อไม้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขากลับค่อยแวะมาเก็บผักเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว yaya ขอตัวไปที่ไร่พี่จงก่อนเลยนะกันนะคะ เพราะว่าต้องเดินอีกไกลค่ะ ต้องขึ้นเขาลูกนึงนะคะ ก่อนจะถึงไร่พี่จงนะคะ เดี๋ยว yaya ขอตัวออกเดินทางก่อนเลยแล้วกันนะคะ และตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาถึงไร่ของพี่จงแล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่เห็นรถพี่จงนะคะ ก็คงจะไม่อยู่อีกตามเคย น่าจะยังไม่มานะคะ มาจากข้างบนนู่น เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ฝั่งนู้นนะคะ ที่มีต้นไผ่อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวจะไปดูว่ามีหรือเปล่านะคะ วันนี้ yaya จะไม่ลงไปที่บ้านของพี่จงนะคะ เพราะว่าพี่จงลงไปก็ไม่เจอพี่จงนะคะ ก็เลยจะนู่นค่ะจะเลี้ยวไปหาหน่อไม้ฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะคะ นี่ เจอเพื่อน เพื่อน yaya เองนะ มาทีไรก็อยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะคะ ไม่ไปไหนเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ บ้านพี่จง แต่ไม่มีคนอยู่นะคะ สงสัยพี่จงน่าจะยังไม่มานะคะ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะคะทุกคน เดี๋ยว yaya ก็จะไปหักหน่อไม้ฝั่งนู้นเลยค่ะ นู่น ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูกันนะคะว่าจะมีให้หักหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็มาถึงที่กอไผ่แล้วนะคะ แต่เหมือนว่าจะยังไม่มีเลยนะคะ เพราะว่ากอไผ่ยังแห้งๆอยู่เลย เฮ้ย ตัวอะไรนี่ อึบ ยังไม่มีเลยนะคะทุกคน ฝนเพิ่งจะตกได้ไม่นานนะคะ ก็เลยยังไม่ขึ้นนะคะ ต้องรอไปสักพักหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะมีขึ้นนะคะ ยุงเยอะค่ะ ไปดีกว่า ไม่มีก็กลับ กลับทางไหนแล้วเนี่ย กลับทางไหนแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เอ้ย เอ้ย เอาไว้ เอาไปทางไหนแล้วเนี่ย เมื่อกี้มาทางไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย กว่าจะเดินออกมาได้ <laughs> กว่าจะแหวกออกมาได้นะคะ ไม่มีหน่อไม้เราก็กลับไปเก็บผักคะน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ไร่ผักของพี่มั่วเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้ค่ะ yaya ก็มาถึงไร่ผักคะน้าของพี่มั่วแล้วนะคะ นี่เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าพี่มั่วกับพี่สะใภ้ก็ตัดไปเกือบจะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยว yaya ขึ้นไปเก็บข้างบนนู่นนะคะ พี่มั่วบอกว่าให้เก็บข้างบนนู่นเลยนะคะ เพราะว่าข้างล่างอันนี้มันจะไม่ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปเก็บกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ yaya ก็เก็บผักเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าฝนตกค่ะทุกคน yaya ติดฝนนะคะ กลับบ้านไม่ได้ <laughs> กลับบ้านไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาอยู่ข้างกองไฟนะคะ นี่นะคะ กลับบ้านไม่ได้ค่ะ ก็เลยติดฝนอยู่ที่ไร่นะคะ และตอนนี้ค่ะฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวยาย่า และตอนนี้ค่ะฝนก็หยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวยาย่าจะเก็บของแล้วก็กลับบ้านเลยแล้วกันนะคะ ก่อนที่ฝนจะเทลงมาอีกหนึ่งรอบแล้วจะไม่ได้กลับบ้านของจริงนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ yaya ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ